พรยามเช้า
พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน 1 ซามูเอลบทที่ 14 ข้อ 6 ถึง 15 หัวข้อ ก้าวเล็กๆนำสู่ชัยชนะ
โยนาธานพูดกับคนหนุ่มที่ถือเครื่องอาวุธของท่านว่า มาเถิดให้เราข้ามไปยังกองทหารของพวกนี้ที่ไม่ได้เข้าสุนัตบางทีพระยาเวจะทรงทำเพื่อเราเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ขัดขวางพระยาเวได้ในการที่พระองค์จะทรงช่วยกู้ ไม่ว่าโดยคนมากหรือน้อย ผู้ถือเครื่องอาวุธของท่านจึงตอบท่านว่า จงทำทุกสิ่งที่ใจของท่านอยากทำมุ่งไปเถิดนี่แน่ข้าพเจ้าพร้อมร่วมกับท่านแล้วแต่ใจของท่าน แล้วโยนาธานพูดว่านี่แน่เราจะข้ามไปหาพวกนั้นและจะให้พวกเขาเห็นตัว ดังนั้นถ้าพวกเขาจะพูดกับเราว่าจงอยู่นิ่งๆจนกว่าพวกเราจะมาถึงตัวพวกเจ้าแล้วเราจะยืนในที่ของเราจะไม่ขึ้นไปหาพวกเขาแต่ถ้าพวกเขาว่าจงขึ้นมาหาพวกเราแล้วเราจะขึ้นไปเพราะพระยาเวทรงมอบพวกเขาไว้ในมือเรา แล้วเรื่องนี้จะเป็นสัญญาณแก่เราทั้งสองจึงให้กองทหารพวกฟิลิสเตียเห็นตัวและพวกฟิลิสเตียกล่าวว่านี่แน่พวกฮิบรูออกมาจากรูที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่แล้วพวกกองทหารจึงร้องบอกโยนาธานและผู้ถือเครื่องอาวุธของท่านว่าจงขึ้นมาหาเราแล้วเราจะบอกให้เจ้ารู้เรื่องสักเรื่องหนึ่งและโยนาธานจึงบอกผู้ถือเครื่องอาวุธของท่านว่าจงขึ้นตามข้ามาเพราะพระยาเวได้ทรงมอบพวกเขาไว้ในมืออิสราเอลแล้วแล้วโยนาธานก็คลานขึ้นไป และผู้ถือเครื่องอาวุธของท่านก็ตามไปด้วยพวกนั้นก็ล้มลงต่อหน้าโยนาธานแล้วผู้ถืออาวุธก็ฆ่าพวกเขาตามท่านไปการฆ่าฟันครั้งแรกที่โยนาธานและผู้ถืออาวุธของท่านฆ่านั้นมีประมาณ20คน ในระยะทางประมาณครึ่งรอยไถในนาสัก2 ไร่ครึ่ง และเกิดการสั่นสะท้านในค่ายในทุ่งนาและในพวกทหารทั้งหมดกองทหารนั้นและแม้แต่กองปล้นพวกนี้ก็หวาดกลัวตัวสั่นและแผ่นดินก็ไหวคือการสั่นสะท้านที่มาจากพระเจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักก็อยู่กับอาจารย์จอยในรายการพรยามเช้าอีกเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันนี้เราอยู่ในซามูเอลบทที่ 14 นะคะ หัวข้อที่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนั่นก็คือก้าวเล็กๆนำสู่ชัยชนะ ก้าวเล็กๆนำสู่ชัยชนะ ในบทที่ 14 นี้อยากที่จะยกบทเรียนให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้แล้วก็ได้รับการหนุนใจนะคะจากชีวิตของโยนาธานซึ่งเป็นลูกชายของกษัตริย์ซาอูลนั่นเองนะคะ ในสถานการณ์ที่ต้องโจมตีคนอิสราเอลโยนาธานแล้วก็มหาดเล็กนะคะได้ตัดสินใจที่จะออกไปสู้รบกับคนฟิลิสเตีย โยนาธานนะคะไม่มีสิทธิ์ที่จะนำกองทัพเข้าสู่สงครามใหญ่ๆนะคะแต่เขาเริ่มต้นในการต่อสู้ย่อยๆจากการโจมตี คนอิสราเอลนะคะในกลุ่มเล็กๆก่อนนะคะและ ในมุมหนึ่งนะคะของค่ายศัตรูนั่นเองที่ คนอิสราเอลได้รับชัยชนะ ขณะที่คนอื่นนะคะหวาดกลัวคนอิสราเอลหลายคนหลบซ่อนนะคะแต่เมื่อโยนาธานนะคะและพวกของเขาเนี่ยได้เลือกที่จะไว้วางใจในพระเจ้านะพวกเขารู้ว่าจำนวนของศัตรูนะคะไม่ได้จำกัดความสามารถและความยิ่งใหญ่และฤทธานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้นะคะ และ ด้วยความวางใจและด้วยความเชื่อนี้นะคะพี่น้องพระเจ้าทรงนำให้โยนาธานและพวกของเขานะคะที่จะรบชนะคนฟิลิสเตียได้สำเร็จและการชนะคนฟิลิสเตียได้สำเร็จนี้เองนะคะก็ทำให้นะ กองทัพของฟิลิสเตียเนี่ยเกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมานะคะและคนอิสราเอลนะคะที่หลบซ่อนตามภูเขาเขาก็กลับมีความกล้าเพิ่มขึ้นนะคะพร้อมในการที่จะออกสู้รบนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ และจากจุดเริ่มต้นเล็กๆของโยนาธานนี่แหละค่ะ ที่โยนาธานกล้าวางใจในพระเจ้าและสู้รบชนะคนฟิลิสเตียในจุดเล็กๆนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็ส่งผลนะคะให้คนอิสราเอลเนี่ยได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ พี่น้องคะจากบทเรียนที่เกิดขึ้นนี้อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายทุกๆคนนะคะอยู่2ข้อด้วยกันข้อแรกนะคะเราอาจจะเคยรู้สึกนะหมดหวังนะคะหมดหนทางเพราะถูกศัตรูนะคะที่เป็นเหมือนกับปัญหาเนี่ยอุปสรรครายล้อมชีวิตของเรา พี่น้องคะอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายที่จะทำเหมือนโยนาธานนะคะคือเลือกที่จะเชื่อและวางใจในพระเจ้านะคะ แม้ว่าศัตรูหรือว่าอุปสรรคปัญหานั้นมันจะซับซ้อนมันจะดูยากเย็นมันจะดูเยอะแยะมากมายนะคะพี่น้องที่รักแต่พระเจ้าเนี่ยทรงมีกำลังที่มากพอที่จะช่วยให้เราได้รับชัยชนะได้อาเมนไหมคะพี่น้องดังนั้นนะคะ ถ้าพระเจ้าทรงให้เราดำเนินไปในเส้นทางของความเชื่อ พี่น้องคะขอให้เราที่จะมอบและยกทุกสิ่งทุกเรื่องราวที่เราต้องเผชิญนั้นให้กับพระเจ้าสิ่งไหนที่เกินกำลังของเราแต่ถ้าเราเลือกที่จะวางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะทรงนำและทำให้เราเห็นว่านะชัยชนะที่พระเจ้าทรงให้กับชีวิตของเรานั้นไม่ยากเกินไปมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลยนะคะพี่น้องและอย่างที่สองนะคะ เมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่เกินความสามารถของเรานะคะขอให้เราจงค่อยๆคิดนะในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นโดยพึ่งพาองค์พระผู้เป็นเจ้าพึ่งพาสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าทูลขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าทูลขอการตัดสินใจที่ถูกต้องที่มาจากพระเจ้าเราอาจจะต้องใช้ก้าวเล็กๆของเราก้าวไปสัก 2-3 ก้าวก่อนเพื่อที่จะเริ่มต้นนะเป็นจุดเริ่มต้นเหตุการณ์ที่จะส่งผลกระทบและนำเราไปสู่ชัยชนะได้ในที่สุด พี่น้องคะก้าวเล็กๆถ้าเราได้ก้าวก็เป็นก้าวที่สำคัญนะคะพี่น้องดังนั้นขอให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้าและทูลขอการทรงนำที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าก้าวเล็กๆของเรานั้นจะสามารถนำสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ได้ขอพระเจ้าทรงนำพี่น้องนะคะแล้วก็หนุนใจพี่น้องทุกๆคนในเช้าวันนี้ให้เราสงบใจอธิษฐานด้วยกันนะคะ ก็แต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำชัยชนะขอบพระคุณพระองค์สำหรับการตัดสินใจในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตที่ติดตามพระองค์พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเลือกที่จะวางใจในพระองค์ในทุกๆเรื่องและขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกล้าที่จะก้าวไปเดินไปทางข้างหน้าถึงแม้ว่า ก้าวของข้าพระองค์ทั้งหลายอาจจะเป็นก้าวเล็กๆแต่เชื่อว่าเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายตัดสินใจที่จะก้าวไปโดยการวางใจในพระองค์พระองค์จะทรงโปรดเปลี่ยนให้ก้าวเล็กๆนั้นดำเนินต่อไปและทำกิจการที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังใจกายให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายเสริมกำลังความเชื่อให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันในการก้าวไปในการใช้ชีวิตประจำวันก้าวไปในการทำงานก้าวไปในการแก้ไขปัญหาก้าวไปในการรับใช้พระองค์พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกล้าหาญและกล้าที่จะวางใจในพระองค์และยอมมอบทุกอย่างอยู่ภายใต้การทรงนำของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นถูกขับเคลื่อนไปข้างหน้าโดยการทรงนำที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดนำและอวยพระพรในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดทั้งวันนี้และก็ตลอดไปจึงอธิษฐานร่วมกันด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรนะคะ